สวัสดีตอน3 ทุ่มครึ่งค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมลงคลิปสอนรับของฟรีหลายชิ้นมากๆเลยนะ พี่แป้งชมอยากให้น้องๆคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยว่าน้องๆเห็นคลิปนี้นะคะ ตอนกี่โมงเพราะพี่แป้งลงหลายคลิปมากๆนะคะ มันจะไม่ค่อยแจ้งเตือนน้องๆค่ะน้องๆนะคะ มาเห็นคลิปพี่แป้งในตอนแบบดึกๆ แบบตี 3ตี 4หรือตอนเช้าช่วยคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยนะ ว่าเห็นตอนกี่โมงนั่นเองบอกเลยว่าของฟรีชิ้นนี้มันน่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆมันจะอยู่ตรงหัวไหล่ของเรานะคะ เป็นสัตว์ที่มีชื่อว่า Groundhog นะพี่แป้งก็งงว่ามันคือตัวอะไรวะตอนแรกก็นึกว่าเป็นหมูป่าเหมือนบีเวอร์ มันไม่ใช่นะทุกคน มันคือเจ้ากระรอกดินตัวใหญ่นะ ตอนแรกพี่แป้งชมก็คิดว่ามันคือตัวตุ่นตัวนาคตัวบีเวอร์อะไรแบบนี้นะคะ ดูน้องฟันเหยินเชียร์บอกเลยว่าใส่แล้วมันน่ารักมากๆนะ จะอยู่ตรงหัวไหล่ของเรานั่นเองนะคะน้องๆบอกเลยว่าใช้เวลาทำนะคะ map แบบนี้และของชิ้นนี้นะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ซึ่ง map แบบนี้นะคะพี่แป้งชมเคยพาน้องๆไปรับของฟรีหลายชิ้นแล้วนะคะใครเคยเล่นบ้าง และภารกิจนะคะจะคล้ายๆแบบเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ สามารถทำได้เช่นกัน ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆจะต้องตามหาสัตว์ทั้ง map เลยนะคะน้องทั้งหมด 60 ตัวนะคะ ซึ่งมันจะมีหลายโซนมากๆเลยนะคะน้องๆสมมติว่าเราเข้าใกล้สัตว์เนี่ยมันจะมีเหมือนรูปแบบแว่นขยายนะคะ ให้เรากด E นะคะน้องๆก็กด E ไปนะแล้วหาแบบนี้ไปทั้งหมด 60 ตัวนะคะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยมันหาง่ายมากค่ะน้องๆเพราะมันมองเห็นอยู่แล้วนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้กดแต่อันหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันหาไหนว่าหาไม่เจอเลยอะไรแบบนี้นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าถ้ามาหากับเพื่อนเนี่ยต่างคนต่างหานะคะน้องๆเพราะแต่ละคนเนี่ยจะเห็นสัตว์อยู่กับที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะอยู่หินบางคนอาจจะอยู่พุ่มหญ้าอะไรแบบนี้ มันมีหลายโซนมากนะคะน้องๆสามารถปีนขึ้นมาบนเขาบนถ้ำได้นะคะ เพราะในถ้ำก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วบนถ้ำที่แบบว่าเป็นภูเขาก็เป็นอีกโซนหนึ่งเช่นกันนะคะ พยายามเดินทั่วๆเยอะๆนะคะน้องๆอาจจะต้องใช้เวลาในการหานิดนึง 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งด้านบนนะคะของถ้ำก็จะมีด้วยนะคะ ซึ่งน้องๆสามารถดูได้นะคะที่มันเป็นหนังสือนะคะ ด้านขวามือเนี่ยน้องๆกดไปนะคะ มันจะบอกเราว่าตอนนี้นะคะ สัตว์ที่เรายังไม่มีเนี่ยมันอยู่โซนไหนบ้างหาตัวไหนให้เจออะไรแบบนี้นะคะ มันไม่ยากนะคะน้องๆสมมติว่าเก็บครบ 60 ตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ มันจะบอกอยู่ว่าเราเก็บได้เท่าไหร่แล้ว สมมติครบ 60 ตัวปั๊บเขาจะให้เรา rebirth นะคะ ให้น้องกดรูป map นะคะ แล้วกดข้างล่างแล้วกด yes มานะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องๆเดินมาตรงนี้ได้เลยทำการกด rebirth ได้เลยนะคะน้องๆสมมติว่าเราเวล 21 แล้วจากการที่เราเก็บสัตว์ทั้งหมด 60 ตัวเราสามารถ rebirth ได้เราก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปค่ะ อย่าลืมนะคะ หากได้แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ